การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเค ไปค่ะทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวเราจะออกออเดอร์กันเนาะจีบคว่ำจีบหงายเช่นเคยค่ะทุกคน แล้วก็เทคนิคหลังจีบนะคะ เขาจะ sideway ไหมเดี๋ยวเขาจะทะลุไปแล้วขอราคาย่อต่ำกว่าเส้นม่วงนิดนึงค่ะมาลงมาอีกนิด โอเคราคาดีนะออเดอร์นี้มาลุ้นกันนะคะทุกคนแต่เรา ไม่รู้ว่าแนวเขาเป็นแนว trend line ได้ไหมแต่ว่ามีแนวตรงนี้แหละ แต่เราได้ราคาดีนะคะทุกคนแต่เรามองเป็นแนว trend line แบบนี้ เนี่ย มันเขาจะวิ่งทะลุขึ้นไปแล้วนะ เนี่ยเทรนประมาณนี้ เราก็เลยมองว่าแท่งนี้เขาจะปิดเหนือจุดที่เราออกได้นะนิดเดียวลูกขอร้องออเดอร์แรกนะมา โอเคทุกคน win นะแต่ว่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนสีให้ดูก่อนแล้วกันเป็นสีอะไรดีสีขาวเนาะ เนี่ยเรามองว่าเนี่ยเห็นไหมคะเขาพยายามขึ้นแต่ลงไม่ผ่านเส้นกลาง KC อะค่ะแล้วคราวนี้ confirm นะคะเกิดสัญญาณ follow ขึ้นมาแล้วจริงๆแล้วเราก็ยังมองว่าเขายังเป็น sideway อยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเส้น trend line เป็นสีขาวสีขาวนี้เป็นสี เหลืองหน่อยแล้วกันมันจะได้ชัดอ่ะโอเคเส้น trend line เหลืองใหญ่ๆหน่อยเนี่ยเห็นไหมคะเขาทำอันนี้ต่ำลงมาแล้วทีนี้ confirm ของเราวิ่งทะลุแนวเส้น trend line แถวๆนี้นะคะเราก็เลยมองว่าเขาน่าจะขึ้นแต่นะคะเขาไปติดตรงนี้ค่ะทุกคนจริงๆก็ไม่คิดว่าจะติดด้วยนะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ สีอะไรสีเหลืองแล้วกันเนี่ยค่ะซ้ายมือตรงนี้ ก็ยังติดตรงนี้อยู่เนาะออเดอร์นี้ก็ไม่สวยค่ะทุกคนแต่ว่าก็สามารถเอาชนะได้โอ้จริงๆแล้วก็ ถ้ามองซ้ายมืออีกทีหนึ่งตรงนี้ แนวรับเก่าเกิดเป็นแนวต้านใหม่นะคะทุกคนโอเค แต่เราได้ราคาดีเวลาออกออเดอร์นะสมาชิกเทรดง่ายๆทุกคนเนาะเขาจะย้ำเตือนเสมอว่าเวลาออกออเดอร์นะเงื่อนไขต้องครบนะแท่งสมบูรณ์เหลืองตัดขาวขึ้นอยู่บนฟ้าต้องเกิดสัญญาณ follow หรือ buy sell เท่านั้นนะคะและที่สำคัญ MACD 3 500นะคะทุกคนนะมันต้องเป็นแท่งเขียวเม็ดแรกบนฐานแท่งต่อไปมีโอกาสขึ้นเนาะแล้วก็ MACD 12 26 9ตัดแล้วตรงกลางออกแต่อันนี้ก็คือแรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ยังออกเป็น sideway อยู่เนาะโอเคไหม เทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหน 100%นะคะเวลาออกออเดอร์เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายแนะนำว่ารอย่อใกล้เส้นเหลืองแล้วค่อยออกออเดอร์เห็นไหมคะออเดอร์นี้ข้อดีของการรอย่อคือย่อใกล้เหลืองแค่ชนะแค่ไม่กี่จุดนะคะเราก็สามารถเอาชนะตลาด binary ได้แล้วเนาะโอเคไหมแต่ว่ามันมีเทคนิค หลังจีบคว่ำจีบหงายหลายคนก็ถามกันเข้ามาว่าต้องรอไหมรอค่ะรอเหมือนเดิมเวลารอย่ออะค่ะ สมมุตินะคะถ้าในกรณีสมมติถ้าแท่งนี้เป็นแท่ง confirm เทคนิคหลังจีบคว่ำหรือจีบหงายมานานแล้วนะคะเวลาออกออเดอร์เราจะไม่ได้ออกราคาเปิดเลยรอให้เขาวิ่งไปชนแนวต้านก่อนแล้วค่อยกดซื้อลงค่ะเนาะถ้าเป็นลักษณะของเทคนิคหลังจีบคว่ำหรือหลังจีบหงายนะคะก็จะต้องรอให้วิ่งไปชนแนวก่อนแล้วค่อยออกออเดอร์นะ แต่ถ้าเป็นเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายรอให้ชนเส้นเหลืองหรือเส้นแนวรับแนวต้านที่แท่ง confirm ทะลุไปแล้วค่ะค่อยออกออเดอร์เนาะโอเคออเดอร์นี้ก็เอาชนะออเดอร์แรกนะคะแต่ว่า ไม่สวยออเดอร์ไม่สวยไม่เป็นไรเนาะแต่ก็ชนะได้ตามเงื่อนไขแหละนะถ้าแพ้ก็ยอมรับความเสี่ยงนะคะแบบนี้ก็จะยังไม่ออกนะคะทุกคนเพราะอะไรสลับสี volume ไม่มีเหมือนกราฟเมื่อกี้ลุ้นหนักมากเลยเนาะโอเคเดี๋ยวหาจุดสวยๆใหม่แล้วกันเนาะ วันนี้พยายามอยากจะหาออเดอร์ที่เป็นทั้งจีบคว่ำจีบหงายแล้วก็เทคนิคหลังจีบให้ได้ชมกันนะคะทุกคน คลิปนี้เหมาะสำหรับใครนะคะเหมาะสำหรับ สมาชิกเทรดง่ายๆที่ได้อีบุ๊กไปแล้วได้สคริปต์ไปแล้วนะคะก็จะเข้าใจในเทคนิคนี้มากขึ้นเนาะแต่ถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีสคริปต์หรือมี indicator ในชุดจีบคว่ำจีบหงายพวกนี้นะคะอยากได้เนาะสามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะสคริปต์ทุกตัวมีให้ทั้งหมดเลยเนาะครบชุดเลยนะคะเรามีโปรแบบเข้ามาในรูปแบบฟรีแบบมีเงื่อนไขก็มีนะคะอุ้ยจุดนี้ อ่อนแรง จริงๆ confirm อะ จะต้องเป็นแท่งยาวๆนะ เขาขึ้นแล้วแหละเขาไม่ลงมานะคะเขาไม่ลงมาเนี่ยจุดนี้หลังจีบเขาไม่ลงมาชนแนวรับบริเวณนี้เราก็ไม่ได้ซื้อจริงๆ confirm ต้องเป็นแท่งยาวด้วยนะมันจะมี2รูปแบบเนาะแท่งใหญ่ยาวกับแท่งอ่อนแรงที่ชนแนวอะค่ะจุดนั้นสามารถกดสวนได้เนาะแต่ win rate ไม่ 100% นะคะเราให้อยู่ที่ประมาณ 80% up แล้วแต่ จังหวะกราฟด้วยนะคะจริงๆให้อยู่ test มาแล้วอยู่ที่ประมาณ 80 ถึงกล้าที่จะปล่อยเทคนิคนะคะทุกคนนะ ใครนะคะที่เทรดแล้วยังไม่สามารถทำกำไรได้ลองมาเปิดใจเรียนรู้เทคนิคเทรดง่ายๆกับโค้ชน้ำชาได้นะคะทุกคนนะ จุดนี้เขาจะขึ้นไหม หรือยังเป็น sideway อยู่ สัญญาณยังไม่ขึ้นนะทุกคน ขอราคาย่อลงมาที่กิจอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะกดซื้อขึ้นแต่สัญญาณยังไม่ขึ้นนะจุดนี้ขอเป็น ไม่ทันนะทุกคนถ้าได้ราคาตรงกิจนี้โอเคเลย จุดนี้เขาน่าจะเตรียมตัวกลับแล้วค่ะเพราะเขาลงมาเยอะแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรจังหวะไม่ได้ก็ต้องปล่อยเข้าไปนะคะ เน้นย้ำต้องมีสคริปต์ออกนะทุกคนนะ ถ้าสคริปต์ออกนะคะก็ โอกาสชนะมีมากขึ้นเนาะ ถ้าเป็นหลังจีบคว่ำจีบหงายสคริปต์แบบนี้ต้องออกนะคะแต่ว่าต้องชนแนวด้วยนะเนี่ยสคริปต์ OVS ขึ้นรอกดซื้อขึ้นเนาะในแท่งถัดไปแต่มันมีเงื่อนไขอื่นนะเห็นไหมอันนี้ OVS ขึ้นแต่ว่าแท่งนี้ซื้อไม่ได้เพราะอะไร confirm เงื่อนไขอื่นก็คือมันจะต้องมีเป็นแท่งใหญ่ยาวแล้วก็ชนขอบ KC หรือชนแนวซ้ายมือก่อนนะคะมันถึงจะซื้อขึ้นได้นะจริงๆแล้วนะคะ confirm ของเรา มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะฉะนั้นแล้วออกออเดอร์ตามเงื่อนไขอะค่ะ เดี๋ยวพยายามหาออเดอร์หลังจีบให้ดูแล้วก็ออกออเดอร์ให้ได้เห็นแล้วก็วิเคราะห์กันสดๆเลยแล้วกันเนาะโอเคไหม เดี๋ยวเราหาก่อนนะว่าจะได้หลังจีบหรือจะได้หลังหรือก่อนเนาะจีบคว่ำจีบหงายแล้วก็หลังจีบคว่ำจีบหงายนะคะ จุดนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าสัญญาณไม่ออกสัญญาณ follow ต้องออกตรงนี้นะคะเพราะอะไรแท่งแดงยังยาวอยู่นะคะเราก็เลยยังไม่ได้ออกแต่เงื่อนไขอื่นได้หมดเลยนะคะ แต่ไม่ได้ตรงหนึ่งมีเส้นกิจตรงนี้ด้วยนะคะปิดตันด้วยนะคะสัญญาณไม่ออกก็ ไม่เอาเนาะ ตอนแรกรอคู่นี้อยู่นะแต่ไม่ถึงเส้นขอบเนาะ เมื่อกี้แมวข่วนประตูนะอย่าเข้ามานะทุกคนเวลาทำคลิปจะปิดประตูไว้ใช่ไหมคะเวลา ปิดประตูแล้วก็มีแสงไฟนั่นแหละค่ะมันจะมีตัวป่วนตัวหนึ่งเนาะจะชอบมาข่วนแล้วก็อยากขอเข้ามาด้วยนะคะ จริงๆห้องอื่นจะมีประตูแมวทั้งหมดเลยนะทุกคน แต่ว่าห้องทำงานพยายามจะไม่ให้มีเพราะว่าต้องการเสียงเงียบที่สุดนะคะแต่ว่าก็ไม่พ้นอยู่ดีค่ะถึงเวลาเขาก็มาเรียกเหมือนเดิมเมื่อกี้ต้องไปเดินไปเปิดประตูให้ค่ะทุกคน จุดนี้ได้ไหม คอนยาวอยู่นะแต่ว่าเขายังไม่ทะลุเส้นขอบนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองเฝ้าคู่นี้ดูไหมทุกคนเดี๋ยวหาแนวก่อน ให้เขาวิ่งออกไปข้างนอกเดี๋ยวเรากดซื้อลงนะ จริงๆชนแนวแล้วค่ะเขาน่าจะลงได้ละ หรือจะวิ่งไปหาเส้นส้มเลยหรือเปล่า น่าจะยังมีแรงนะคะโอเคถ้าไม่ได้ราคานี้เราจะยังไม่เอาทุกคนนี่เขายังมีแรงขึ้นต่ออ่ะวิ่งทะลุขอบไปไหมนิดนึงได้ไหม ไม่ถึงค่ะทุกคน มาลุ้นออเดอร์นี้กันนะคะจริงๆแล้วนะคะโอ้โหทะลุจริงด้วยนะคะทุกคน ทะลุแรงด้วยนะ มาขอลงมาก่อนลูกจริงๆแล้วชนแนวนี้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวลองตีแนวให้ดูกันก่อน นี่ชนแนวนี้แล้ว ลงลงลงค่ะทุกคนนี่ชนแนวซ้ายตรงนี้แล้วนะคะแท่ง confirm ใหญ่ยาวนะคะชนขอบ KC ชนแนวซ้ายตามเงื่อนไขตามเงื่อนไข ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะทุกคนนะเพราะว่า เขาวิ่งขึ้นไปอีกคิดว่าถ้านะคะเขาวิ่งทะลุได้เขาน่าจะมาโซนแถวๆนี้นะคะถึงจะกลับตัวแต่นี่คือโอเคชนะค่ะทุกคนตามเงื่อนไขเลยเนาะ2ออเดอร์ติดละเอาไงต่อไปต่อหรือจะพอแค่นี้ โอเคสวยๆเลยทุกคน ภาพนี้ขอเก็บไปวิเคราะห์นิดนึงได้ไหมทุกคนเดี๋ยวขอ อยากเห็นตรงนี้ด้วยจริงๆเวลาเทรดนะคะถ้าอยากพัฒนาตัวเองได้ไวขึ้นเนาะก็พยายามแบบว่าหาจุดที่แบบ จุดแม่นจุดท่าที่จะต้องเอามาจำแล้วก็ออกออเดอร์ในจุดนั้นๆนะคะทุกคนก็ เดี๋ยวขอแคปภาพตรงนี้ไว้หน่อยเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวขอเก็บภาพไว้นิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ภาพในคลังนะคะเทรดมาประมาณ กี่ปี 7-8 ปีนะคะทุกคนก็ค่อนข้างเยอะมากนะคะในเครื่องโน้ตบุ๊กก็เหมือนจะเต็มแล้วด้วยนะคะ เก็บเพื่อที่จะเอามา เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะทุกคน <coughs> แล้วตอนนี้ในเครื่อง PC ก็เริ่มเหมือนทั้งคลิปนะคะทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ทั้งรูปภาพค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เก็บแล้วเอามาวิเคราะห์ดูค่ะทุกคนว่ามันพลาดเพราะอะไรนะคะชนะเพราะอะไรรูปแบบกราฟออกแนวแบบไหนแล้วไปต่อได้ดีนะคะแต่ ของเราเนี่ยเราต้องวิเคราะห์เราต้องดูแล้วก็เอา เขาเรียกว่าอะไรเอาเกร็ดความรู้ดีๆค่ะแล้วก็เอาไปแชร์ให้ในกลุ่มเนาะ บางคนอาจจะไม่มีเวลาเก็บสถิติหรืออาจจะไม่มีเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องใช้วิธีการแบบว่า ทำเป็นอีบุ๊กออกมาให้ได้ใช้กันประมาณนี้ค่ะ เทคนิคทุกเทคนิคต้องผ่านการ test นะทุกคนนะถ้าไม่ผ่านการ test นะไม่รอดนะคะบอกได้เลย test เสร็จแล้วที่บอกว่า win rate ดีเนาะก็อย่าเพิ่งเชื่อนะคะต้องไปลองก่อนว่าดีจริงหรือเปล่าใช้เทคนิคที่ถูกจริตกับเราไหมเราเข้าใจจริงหรือเปล่านะคะก็ประมาณนี้ นี่จะลงให้ได้ไหม หรือเขาจะออก sideway เดี๋ยวขอดูมุมกว้างหน่อยสิคะ confirm ยาวปิดตัน เสมอแนว ปล่อยค่ะ นี่ขึ้นไปแล้ว อย่าลืมนะเทคนิคทุกเทคนิคไม่มีเทคนิคไหนนะคะทำกำไรได้ 100%เนาะฉะนั้นแล้ววางแผนการลงทุนให้ดีนะคะ แล้วก็ทำตามแผนอย่างมีวินัยค่ะทุกคนเท่านี้คุณก็สามารถจะอยู่ในตลาด binary ได้ในระยะยาวแล้วค่ะ แต่ถ้าไม่มีวินัยไม่มีแผนเลยเทรดเรื่อยๆเทรดทั้งวันไม่ไหวนะคะทุกคนนะ ก็คือมนุษย์เราอะโลภอยู่แล้วแหละนะคะเราต้องตัดตรงนี้ออกให้ได้เราทำเป็นแบบว่าเทรดแบบมีแผนนะคะทุกคนการที่ทำอะไรแล้วจะทำอะไรอะมันต้องมีแผนถ้ามีแผนหรือแผนเรียบร้อยแล้วนะคะมันก็มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมาย ได้ดีกว่ากับการที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลยนะคะ เหมือนเวลาเราจะไปไหนสักที่หนึ่งนะคะทุกคน ถ้าเราไม่วางแผนเส้นทางเนาะ ขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยๆหรืออาจจะถามทางไม่รู้ทางขับไปเรื่อยๆกับการที่เราเปิด GPS นะคะก็ มันก็ไวกว่าถูกไหมคะเขาอาจจะหาทางที่ดีกว่าเราก็ขับไปตาม GPS แต่บางคนนะไม่รู้ทางแต่ไม่เปิดก็คือไปเรื่อยๆจอดถามแวะถามทางไปเรื่อยประมาณนี้ค่ะมันก็ลองคิดตามดูแล้วกันเนาะว่า จะใช้วิธีการเปิด GPS นะคะ GPS เนาะหรือจะใช้วิธีการขับไปแล้วถาม คน <laughs> ถามคนข้างๆเอาหรือไม่ก็ขับไปเรื่อยๆนะคะโอ้อันนี้ได้ไหม ถ้าย่อชนเหลืองนะกดลงนะทุกคน กลับไหมล่ะเขามีแนวอ่ะขออีกรอบนึงย่อไหม ลงค่ะทุกคนชนแล้วมีแรงแล้วน่าจะลงได้นะ เดี๋ยวจะตีแนวให้ดูนะแต่จุดนี้เสี่ยงตรงที่นะคะเขา เรียกว่าอะไรลงมาลึกแล้วนะคะลงมาบริเวณขอบ KC แล้วก็จะเสี่ยงตรงนี้นะคะ แนวรับอยู่ตรงนี้แนวที่ต้องระวังเขาสามารถวิ่งมาได้แค่ประมาณนี้นะคะหรือเส้นขอบ KC แค่นั้นเองเนาะ โอเค เห็นไหมคะจุดนี้จะตัดจุดแรกลงมานะคะ volume สวยแต่ volume ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็เกิดแท่งพักตัวนะคะแล้วเกิดแท่งนี้สัญญาณขึ้นนะคะแต่ ซ้ายมือนะคะมีแนวตรงนี้แหละค่ะแนวที่ต้องระวังคือเป็นแนวตรงนี้นะคะแนวสลับสีตรงนี้แนวรับตรงนี้นะคะแล้วก็ จุดไหนที่เสี่ยงอ๋อนี่ไง3,500ของเรานะคะแท่ง histogram นะคะแท่งนี้ควรจะเป็นแท่งสีแดงเม็ดแรกนะคะถึงจะลง ได้ดีในแท่งถัดไปอันนี้ยังเป็นสีเขียวแสดงว่ายังบ่งบอกว่ายังไม่เข้าเงื่อนไขแล้วก็มีโอกาสไปต่อได้น้อยเห็นไหมคะเขายังปิดเป็นแบบนี้เลยเนาะโอเค3ออเดอร์ละไปต่อไหม ถามใจดูก่อนไปต่อไหมได้3แล้วก็ควรที่จะปิดแล้วไหมคะเนาะโอเค3ออเดอร์ก็โอเคแล้วค่ะเนาะวันนี้ยอดแปลกๆหน่อย1428นะคะคิดว่าเป็นเลขมงคลสำหรับวันนี้เนาะก็ออกออเดอร์3ออเดอร์ก็ชนะทั้ง3ออเดอร์เลยเนาะมีบางออเดอร์ที่ว่าเสียวหน่อยก็แต่ก็เอาชนะมาได้ในช่วงแบบว่า วิท้ายๆแต่ก็คือออกออเดอร์ตามเงื่อนไขแหละค่ะถ้าแพ้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงแต่ถ้าชนะก็โอเคปิดงานตามแผนนั่นเลยเนาะโอเคใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดง่ายๆกับโค้ชน้ำชานะคะจะมีในรูปแบบอีบุ๊กฟรีให้แบบมีเงื่อนไขก็มีนะมีรูปแบบอีบุ๊กมีรูปแบบคลิปสอนจากคอร์สเรียนตัวต่อตัวที่คนอื่นโรงเรียนเราทำเป็นคลิปออกมาให้ได้ดูกันนะคะแล้วก็มีหรืออยากจะลงเรียนคอร์สตัวต่อตัวนะคะช่วงนี้เดือนนี้เรามีโปรจัดพิเศษให้ลดราคาเยอะมากๆนะคะใครอยากเรียนรู้ลองเข้ามาถ้าใครสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะเรา ยินดีแชร์เทคนิคนะคะ ยินดีแชร์ทุกอย่างแชร์ประสบการณ์ที่มีให้แบบไม่กักนะคะ โอเคไหมโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาออกออเดอร์ให้ได้ชมกันใหม่เนาะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ